สวัสดีครับไปเจอกันนะครับในวันที่2นะครับของการอบรมทางไกลผ่าน ช่อง YouTube ของสน.เฉลิมชัยถึงดีนะครับ ซึ่งจะแนะนำเรื่องของการสร้างหรือการทำหนังสือเล่มเล็กนะครับ วันนี้ก็จะเป็น EP2 นะครับสำหรับท่านที่ติดตามเพื่อที่จะ เรียนรู้การทำหนังสือเล่มเล็กโดยใช้โปรแกรม PowerPoint นะครับ ครับมาดูการทำหนังสือเล่มเล็กกันต่อนะครับ จาก EP1 นั้นผมได้ ตั้งค่าหน้ากระดาษเป็นแบบ A4 แนวนอนนะครับ แล้วก็มีการสาธิตวิธีการแบ่งครึ่งหน้ากระดาษนะครับแบบนี้นะครับ ก็ทำรอยประนะครับ เผื่อคุณครูไปปริ้นแล้วจะได้พับตามรอยประได้เลยนะครับ เฟรมนี้นะครับเป็นเฟรมที่ จะทำเป็นหน้าปก ของหนังสือนะครับ ก็จะเป็นปกหน้ากับปกหลังนะครับ ถ้าเราพับครึ่งแล้วนะครับ ทีนี้เราจำเป็นจะต้องออกแบบ ปกในด้วยนะครับ ก็คือกระดาษแผ่นเดียวกันกับเฟรมนี้แหละนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการก๊อปปี้เฟรมนี้นะครับ แล้วก็วางนะฮะ ซึ่งเฟรมที่2ก็จะเป็นกระดาษแผ่นเดียวกันกับเฟรมที่1นะครับ แต่เราจะออกแบบ ปกด้านในนะครับ จะเว้นไว้หรือจะออกแบบ ให้มีข้อมูลหรือมีรูปภาพอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปกในนะครับ อันนี้ก็คือเวลาเราปริ้นเราก็จะใช้การปริ้น กระดาษแผ่นเดียวกันนะครับปริ้น2ครั้งนะครับปริ้นปกหน้าเสร็จนะครับ เราก็ปริ้นปกในนะครับ เดี๋ยวเรามาออกแบบ หน้าปกกันนะครับ ผมทำรูปภาพการ์ตูนไว้นะครับ เพื่อที่จะเอามาใช้ในการออกแบบนะก็ไปเปิด PowerPoint นะครับ แล้วก็คลิกวางนะครับ คลิกขวาวาง นะ จะย่อจะขยายก็สุดแล้วแต่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนปกหลังนะครับ เราจะเอารูปภาพอะไรมาใส่ก็ได้นะครับ อันนี้เราก็ ทำปกหลังนะ คุณครูจะเอารูปภาพอะไรมาใส่ก็ได้นะครับ ปกหลังนะ ประมาณนี้นะครับในการออกแบบปกนะครับ ทีนี้มาดูเฟรมที่2นะครับซึ่งเป็น หน้าปกแต่อยู่ด้านในนะครับ ผมก็ทำเส้นบรรทัดไว้แล้วนะครับ ครับวันนี้นะครับเราก็มาออกแบบนะครับหน้าปก แล้วก็มี เส้นบรรทัดซึ่งอยู่ในปกในนะครับวันนี้ออกแบบ2เฟรมนะครับแต่เป็นกระดาษแผ่นเดียวกันนะครับคุณครูลองไปปริ้นดูนะครับไฟล์นี้เดี๋ยวผม อาจจะ ทำลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดนะครับ นำไปใช้งานได้เลยนะครับเผื่อท่านใดอยากจะได้การ์ตูนนะครับแบบนี้นะครับไปทำปกนะฮะก็ไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับแล้วก็เส้นบรรทัด มีไว้นะครับ เดี๋ยว คราวหน้านะครับ EP 3 เราก็จะมาทำ หน้า 1 หน้า 2 นะครับ เพิ่มขึ้นนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ